โอ้ย อย่ามากวน มันเห็ดปวกไก่น้อยบ่พี่น้อย ก็ว่าแม่นเห็ดปวกไก่น้อยเด้เนาะ แม่นบ่หมู่เจ้าว่า จั่งมาดีแท้บัดนี้นี่ คิดว่าอยากเก็บเห็ดปวกมาเกิดให้เก็บอยู่หน้าบ้านเลยบัดนี้นี่ อยู่ใต้ท้องรถมอเตอร์ไซค์พี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดหน้าบ้านก็มาตัดหญ้า เสียหญ้า ก็มาเสียหญ้า เหลียวมาบัดเห็นเห็ด เพราะว่า เออ งึดหลาย เห็ดปวกไก่น้อยเนาะ หมู่เจ้าว่าแม่นบ่ ว่าแม่นคักๆ อีกแล้วนี่ นี่ โอ้ย ลูกก็กวนเพราะลูกเด้ เดี๋ยวนี้มันสิได้เฮ็ดดีบ่ละมื้อนี้ เดี๋ยวลูกออกไปเหยียบ ได้บ่หลายดอกพี่น้อง ได้น้อยๆ ถ้าเฮาเอาเสียมส่วน เอาเสียมตัก เอาส่วนเชื้อมันไปใส่ไว้นำเลาะกอไผ่ มันสิเกิดให้เฮาบ่ฮึ ปีหน้าปีฮื้อแหม นี่แหม เชื้อมันนี่แหม ข้อยอยากเอาเสียมยกไปไว้ ซั่วไปไว้กอไผ่ เทื่อมันเกิด ลองเบิ่ง เชื้อเพิ่น เดี๋ยวหาแนวมาใส่ก่อน ใส่ถุงปลูกผัก ถุงปลูกผักเขาเด้นี่ นี่ ลองเบิ่ง เทื่อปีหน้ามันเกิด มันมีโพนปลวกอยู่ข้างกอไผ่ข่อยแหม สิส่วนไปไว้โพนปลวก ข้างกอไผ่ข่อยนี่ ตัวปลวกเด้ น้อยๆ นี่ ไต่ยองแยงยองแยงอยู่นั่น มานำปลวก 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 นี่ ส่วนไปเลย นี่ ส่วนไปปลูกไว้กอไผ่ อยู่กอไผ่มีโพนปลวก โอ้ เกิดอยู่ง่าไม้ เกิดอยู่ไม้ยูคา เอาปลวก ปลวกคนมากินไม้ยูคาเนาะ ก็เลย ไม้ยูคา แทงเลยนี่ คือไม้ยูคา ขี้ปลวก เกาะอยู่ไม้ยูคา ปลวกมันมากินไม้ยูคา เพิ่นเฮ็ดฮังใส่ง่าไม้ยูคาไว้ เพิ่นเลยเกิดต้น ได้เกิดเห็ด ส่วนไปเบิดเลย ใส่ล่ะ ฝั่งทางพุ้นอีก โอ้ ข้อยว่าข้อยสิถือไปให้แม่ใหญ่คอน แม่ใหญ่คอนบอกว่ามันน้อยโพด พอกระเทินเอาไปฝังไว้นำกันให้เพิ่นเป็นเชื้อซะว่าซั่น ข้อยสิไปใส่ไว้นำกันเลย มันน้อย มันพอกระเทินว่าซั่นลาวว่า มันเฮ็ดหยังก็บ่ได้ มันกระจิดเดียว ยุบลงมันก็ได้น้อยๆ หนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ สิไปใส่นำกันเลย นี่ โพนปลวกพี่น้อง โพนปลวกข้างกอไผ่ มื้อวานข้อยก็มาซั่วหน่อไม้ มาสับหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ข้อยบ่ได้ถ่ายคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งดอก เพราะว่าข้อยถ่ายดูแล้ว คลิปหน่อไม้ส้มมื้อวานนี่ เปลือกมันข้อยโยนเข้ามากองไว้นี่ นี่ข้อยสิมาฝังไว้นี่เนาะ ขุดซั่วซั่วซั่วเข้าไปในจอมปลวกจักหน่อยเนาะ เห็นบ่ เอา ลืมเอาถุง ถุงปลูกต้นไม้ข้อยเด้นี่ ถุงปลูกผัก เกิดคักเกิดแน่ กอไผ่ก่อนนี่ สามรอบ เฮ็ดหน่อไม้ส้มสามรอบแล้ว ยังมีตาเต่าน้อยอยู่เด้นั่นน่ะ ถ้าเพิ่นบ่เน่าน้ำ เพราะว่าฝนตกคักโพด ส่วนมากเพิ่นสิเน่าไหม เน่าน้ำ เน่าทั้งใน แต่เสียดาย มีแต่หน่อใหญ่ๆ เน่า ตอนข้อยมาซั่ว พุ้น เป็นลำขึ้นไปพุ้นแล้วก็มี เพราะว่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่ทัน มันพอกระเทินนำหั้นนะ คันสมมุติมีสองสามหน่อจั่งซี้ คันเฮ็ดก็มันก็น้อยพอกระเทิน มันก็ 10 หน่อขึ้นไปจั่งซั้นไคอยู่ ไปแล้วบัดนี้ พุ้น หม่องเห็ดปวกข้อย หมู่เจ้าจื่อซอยข้อยไว้เด้อ มีโพนปวกโพนหนึ่งอยู่ข้างกอไผ่ข้อยนี่เด้อ เด้อ ปาสิว่าแถวนี้นะ เห็ดปวกไก่น้อยเกิดเต็มไปนี่ ว้าย อันนี้ท่อน้ำ ท่อน้ำประปาข้อย อันนี้บ่อบาดาลข้อย ท่อต่อไปใส่ในเฮือนในหยัง ต่อไปใส่ในบ้าน <coughs> ไปแล้วบัดนี้ โอ้ย ลูกก็งาวๆ อยู่ หมู่เจ้าก็เลยสิรำคาญ อย่ารำคาญข้อยเด้อ อย่ารำคาญข้อยเด้อ นี่ล่ะ หมาน้อยตัวนี้ล่ะ มันฮ้องงาวๆ อยู่นำก้นอยู่นี่ เฮ้ย พุ้นมาอีกแล้วหนึ่ง แหว่ง แหว่ง <laughs> บอกนำแมวเสียงสี่ เสียงห้า เสียงหก เสียง 10 มีดอกบัดนี้ ไปนี่จากดอกจ้ะ เออ อย่าซูนกล้อง อย่าซูนกล้อง โอ้ย ขอบคุณพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ขอบคุณที่ฮักกันแพงกัน ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง กดกำลังใจ คอมเมนต์ จ้ะ โอ้ย อย่าซูนกล้อง โอ้ย ลูกกวนนี้ดอก